สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาดู รถขุดโกเมโก้ SK สองร้อย YN สิบ ครับ Mark Six Super ตักดินใส่ดั้มเจ้า Fuso สองห้าสองเจ็ด นี่ครับ งานคัดดินครับนี่ คัดดิน คัดตรงสูงไปใส่ที่ต่ำนี่ เออหนุ่มบิวครับ จัดเต็มอุ้มเลยทีเดียว สองห้าสองเจ็ดครับ คันนี้เพิ่ง ออกมาใหม่ ได้ ประมาณเดือนกว่าครับ อืม ฝั่งนี้ฝุ่นครับนี่ ลมแรงมากเลยครับ อุณหภูมิก็ ลดลงครับ อากาศเย็น ลมก็แรง เออ จัดเต็มอุ้มเลยครับ นี่ เออขับแบบนิ่มๆ คันนี้เราก็ไปเซ็ต roller มาใหม่หนึ่งข้าง <laughs> เปลี่ยนทีละข้างครับ เจ็ดตัว เออพอไป อืม เออไปแบบนิ่มๆ เดี๋ยวเราไปดู ที่ลงดินครับ นี่โรลเลอร์ข้างนี้ครับเราใส่มาใหม่ครับการ์ดโรลเลอร์ คันนี้เราก็เพิ่มโรลเลอร์ไปแล้วครับ ไม่ใช่เจ็ดตัวครับ <laughs> เก้าตัวเพราะว่าเราเพิ่มโรลเลอร์ หน้าตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่งเป็นเก้าตัวครับ ถ้าติดรถมาจะมีเจ็ดตัว เราเพิ่มโรลเลอร์ให้เขาเดินนิ่มขึ้นครับ นี่เราจะเพิ่มตัวนี้ครับนี่ ตัวตรงกลางเลยครับตัวตรงกลาง เอาไปดูที่ลงดินครับ สองห้าสองเจ็ด ฟูโซ่โอ้ มีล้อหน้าแถหน่อยครับหนู น่าจะหนักหลัง เออเวอร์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 อ่าถอยมา ถอยมาครับถอยมา เสริมหลังท่อหน่อยครับเดี๋ยวท่อแตก ดินบางมาก มาเลยมาเลยมาเลย โอ้ โอเค เอาล้มกองก่อนครับ ครับเอามาเสริมตรงนี้ครับตรงนี้ต่ำ ตรงนี้ต่ำอ้าวมาแล้วถอยมาแล้ว เมื่อวานตรงนี้ก็ซอฟครับเราก็เอารถเกรดแก้ซอฟไปแล้วครับ จิกตัวดินเละๆขึ้นมาแล้วก็เอาดินแห้งลงครับ ถอยมาถอยมา พ่อ พ่อ ยก เออ นิ่มมากเลยครับ พวกลมแรงครับ นี่ ลมแรงครับวันนี้ลมแรง อากาศเย็น อ้าวไปแล้วครับ เมื่อกี้เราก็ เสริมหลังท่อตรงนั้นแหละ กลัวท่อแตก เอา เสริมดินก่อนครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ